ไหมคะ กี่วันแล้วลูกที่ลูกไม่ได้กินนม5 วันแล้ว หนูรู้ไหม ตั้งแต่เปิดเทอมมันหนูได้กินนมหรือยังอะลูก ไม่ได้กินเลยเหรอคะ
แล้วทีนี้ การที่ไม่ได้รับนม อาหารเสริมนมเนี่ย ก็จะทำให้มีผลต่อ ระบบโภชนาการของเด็ก น้ำหนักส่วนสูงก็ไม่ได้ ดังเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ตอนนี้ก็ตั้งแต่เปิดเทอมมา ก็ประมาณ2 สัปดาห์ เรื่องนี้ ไม่ทราบเลยนะ แต่ว่าผลกรรมก็ตกอยู่กับเด็ก จริงๆแล้วเนี่ย การดำเนินการเกี่ยวกับอาหารเสริมนมเนี่ย ควรจะทำให้รวดเร็ว ให้รองรับก่อนที่นักเรียนจะเปิดเทอม